มาดูอีกหนึ่งคดีกันบ้างค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีพิเศษก็เตรียมยื่นศาลขออนุมัติหมายจับเลขาธิการกปปสคดีสลายการชุมนุมปี ห้าสาม นะคะ หลังเลื่อนนัดอัยการครั้งที่ สี่ แล้วค่ะ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดามผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีพิเศษ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ กล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส อดีตผู้อำนวยการสอช ขอเลื่อนนัดอัยการเพื่อนำตัวส่งฟ้องคดีสั่งสลายการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า เก้าสิบ คน เป็นครั้งที่ สี่ โดยอัยการมีมติไม่ให้เลื่อนนัด และให้พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ เร่งตามตัวมาส่งฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลว่ายังไม่ได้รับการแจ้งเรื่องอย่างเป็นทางการมาจากอัยการ เบื้องต้นอัยการให้เวลานายสุเทพเทือกสุบรรณมารายงานตัวภายในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ หากยังไม่มาพบอัยการจะส่งหนังสือแจ้งมายัง ดี เอส ไอ ในฐานะพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนคดี ซึ่งก็จะต้องยื่นศาลขออนุมัติหมายจับ เพื่อนำตัวมาให้อัยการส่งฟ้องต่อศาลต่อไป